สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ International Championship ปี 2025 รอบคัดเลือกรอบแรกหรือรอบ 128 คน รอบคัดเลือกทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 3 กันยายน ถึง 2 ตุลาคม 2568 รอบโต๊ะหลักจะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 2 ถึง 9 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ที่นานกิงสปอร์ตเซ็นเตอร์เมืองนานกิงประเทศจีนนะครับ รายการนี้เป็นรายการจัดอันดับนะครับ ชิงเงินรางวัลรวม 825,000 ปอนด์หรือประมาณ 36 ล้านบาท แชมป์จะได้รับเงินรางวัล 175,000 ปอนด์หรือประมาณ 7.7 ล้านบาท แชมป์เก่าปี 2024 ติงเจิ้นฮุย เอาชนะคริสเวกลิน 10-7 เฟรม ผลแข่งประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ผังจุนสือเอาชนะรอสเมเออร์ 6-1 เฟรม มิเชลแมนเอาชนะมาร์กอัลเลน 6-4 เฟรม ริกกี้วอร์เดนเอาชนะขาวหยาง 6-1 เฟรม อูวี่เจ๋อเอาชนะหลานยูฮาว 6-3 เฟรม หวงเจียฮาวเอาชนะมาร์คเดวิส 6-5 เฟรม จิมมี่โรเบอร์สันเอาชนะชางปิงยี่ 6-3 เฟรม เลยไพ่ฟานเอาชนะเฮริทเฮีย 6-3 เฟรม นพพลแสงคำหรือหมูปากน้ำเอาชนะโจนัสลู 6-1 เฟรม เลียมไฮฟิลเอาชนะแจ็คสันเพจ 6-5 เฟรม เอลิสเลเซอร์เอาชนะอเล็กซานเดอร์เซนบาเคอร์ 6-2 เฟรม โฮเซนวาฟีอีเอาชนะเฟอร์กัสคริน 6-1 เฟรม แซกซัวตี้เอาชนะฟารัตอาจาอิ 6-2 เฟรม สจวตบิงแฮมเอาชนะเอียนเบิร์น 6-3 เฟรม แซมเคลกี้เอาชนะโจโอคอนเนอร์ 6-1 เฟรม ชอนเมอร์ฟี่เอาชนะเหยาเพิ่งเฉิน 6-1 เฟรม เดวิดกิลเบิร์ตเอาชนะเลียมเดวิส 6-5 เฟรม สกอตโดนัลสันเอาชนะแอนโทนีโควัสกี้ 6-0 เฟรม สตีเฟนแม็กไกวร์เอาชนะคริสเกอร์บาซานี 6-5 เฟรม แมทธิวสตีเวนเอาชนะคอนเนอร์เบนซี่ 6-2 เฟรม มิคาลซูบาซิกเอาชนะอิพิสิงชาดา 6-4 เฟรม แซนเดอร์สันแลมเอาชนะอามิงซาคอฟ 6-0 เฟรม ตารางแข่งประจำวันที่ 2 ตุลาคม 2568 รอบ 128 คน แข่งขันระบบ 6 ใน 11 เฟรม ช่วงเวลาบ่าย 3 ครึ่ง ไรอันเดย์พบกับเจ้าหันหยาง อารอนฮิลพบกับลีโอนคลารี เฮิร์กกัวเฉียงพบกับดวนโจนส์ คริสเวกลินพบกับฟลอเรียมนูเลอร์ จางอันดาพบกับคริสทอตเทน หลิวฮงยูพบกับเพอร์ดันพินฮี แดเนียลเวลส์พบกับจิมมี่ไวท์ ช่วงเวลา 2 ทุ่มครึ่ง ไมเคิลโฮลพบกับลีแอนเอแวน จอร์แดนบราวน์พบกับโอลิเวอร์ไลน์ อาลีคาร์เตอร์พบกับเลียมเกรแฮม จิมมี่โจนส์พบกับลุยฮิตคอร์ต ทอมฟอร์ดพบกับล็อบบี้แม็กกรีแกน แกลลี่วิลสันพบกับอาร์เตมินชิชชิน อัปเดตผู้แทงเบรกสูงสุด เซนจูรี่เบรก 135 แต้ม ลานยูฮาว รับชมสนุกเกอร์ให้สนุก ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเราจนจบแล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ